สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเขียน Description นะคะสำหรับใครที่จะส่งภาพขายใน Shutterstock นะคะ จะบอกว่าแต่ก่อนนะคะ เราก็เขียนตามมีตามเกิดเลยนะคะ นี่จะเห็นสั้นๆ แบบนี้เลยในขณะที่ครีเอเตอร์คนอื่นนะคะเขาเขียนยาวมากแบบนี้นะคะ จริงๆ แล้วการเขียนยาวแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็น SEO ให้เราด้วยเนาะแต่ปัจจุบันนะคะเราก็ใช้ Grammarly นะคะในการช่วยทำเนาะก็สามารถเข้าไป Google แล้วก็ค้นหาคำว่า Grammarly for Chrome ได้เลยนะคะ คือต้องเปิดใน Chrome เนาะจากนั้นก็เข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการนี้นะคะ add เข้า Google Chrome ฟรีเลยนะคะ พอเรา add เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยจะอยู่กับเราทุกที่เลยเห็นไหมคะ พอพอเราเข้ามา Google Docs เนี่ยเขาก็จะตรวจ sentence ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ใน Google Docs นะคะ ใน Canva เขาก็ตามมาตรวจให้เรานะคะ ในกรณีที่เราเขียนผิดมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงเนาะ มีสีแดงสีเหลืองนะคะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำที่เราเนี่ยต้องการจะทำเป็น description เนาะว่าเราเนี่ยพิมพ์ถูกหรือเปล่า แล้วเขาเนี่ยก็จะให้คะแนนเรามานะคะนี่ แล้วเขาก็จะทำการ correct ให้เราด้วย การติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ ก็คือเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Grammarly for Chrome เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาใน Grammarly แล้วก็ add เข้า Chrome เลยนะคะ ต้องบอกว่าต้องเราต้องใช้ Chrome เท่านั้นเนาะ จะเห็นไหมคะ ว่าจะมี Chrome มี Safari มี Firefox อะไรต่างๆ แต่เราก็เปิดใน Chrome เนาะ มันจะใช้ได้แค่ใน Chrome นะคะ และในปัจจุบันเนาะมันก็มี Chat จี พี ที นะคะ เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็สามารถสั่งให้เขาเนี่ยเขียน description ให้เราได้เลยนะคะ โดยใส่ keyword เข้าไปเนาะ และก็ยังมี Canva นะคะ Canva เขาก็จะมีฟังก์ชันใหม่ออกมานะคะ เป็น Magic Write นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถให้ Canva เนี่ยเขียน description ให้เราด้วยได้ด้วยนะคะ โดยแค่แบบเหมือนพิมพ์ไปนะคะ ว่าเราต้องการอะไรหรือพิมพ์ keyword ที่เราต้องการจะให้เขาทำเนาะ ส่วนเทคนิคการเขียน description นะคะ ที่เราส่งขายเนาะก็ดูเลยว่าภาพนั้นนะเราทำอะไรเสร็จแล้วก็เขียนไปตามตัวเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมเราเขียนแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าเทียบจากกับของคนอื่นเนี่ยที่เขาเขียนยาวมากเขาก็จะเขียนเป็นแบบ um, flower collection with leaves นะคะ ก็คือแบบเหมือนดูว่าเขาเนี่ยส่งภาพอะไรแล้วก็เขียนเขียนเขียนจากนั้นก็ full stop แล้วก็เขียนแบบเยอะๆนะคะ แบบว่าให้คล้ายๆกับว่าเอา keyword มาต่อกันแต่ว่าเชื่อมด้วยคำเชื่อมเช่น for อะไรอย่างนี้เนาะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจอะเราร่างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มา correct ใน Grammarly ได้เลย หรือว่าให้ Chat เอ่อ จี พี ที เนี่ย correct ให้ หรือว่าได้ให้ Canva correct ให้ก็ได้นะคะสำหรับคำถามอื่นๆ เดี๋ยวเราจะทยอยตอบนะคะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งมาก แต่ว่าเริ่มจัดการเวลาได้แล้ว และเดี๋ยวทยอยลงคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายอ๋อส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ